ประธานเอย้อนมา โดนมาจากถุงดักได้มาแล้วสมชายให้ซ้ายไปที่ทางด้านจัดก๊อฟป้าอามไหลมาพับ ไม่ได้แล้วอะ โอ้อ้นอัตพลครับ ขยับยกซ้ายมาหลอกมาจังหวะนี้ติดครับไปนะจาถมถุยไหลมาที่นัชอ้นอ้นลูกนี้แตะผ่านมาได้ครับอ้นอ้นลูกนี้คัดแบ็คเข้าในแล้วก็ปิ้นออกหลังไปครับ เอาแล้ว เอาแล้ว เมียมึงจะถอดเสื้ออะไรอ้น มึงเล่นอย่างนี้ เอาแล้วครับไปกันต่อแล้วครับขยับไปด้านขวาครับอุเทนไล่เส้นมาจังหวะนี้ครับ first touch ไม่ดี เอาละครับบอลลูกนี้ออกข้างไปครับ อยากได้เป็นลูกทุ่มครับสกลยุทธ ผ่านที่บอล นัทวุฒิ ปอนนัทวุฒิแตะหนีมาครับฝากมาที่ธงชัย ไหลมาที่ชะอ้นไหลขวามาธงชัย ขยับมาสมชายครับเปลี่ยนแกนออกซ้ายเลยครับสวยครับตรงนี้หาพื้นที่ได้ดีครับจานก๊อฟป้ากามครับไหลย้อนขึ้นมาครับติดแล้วจะโดนโต้กลับเร็วครับเอาแล้วครับจังหวะนี้ครับ แล้วสัญญาณนกหวีดมาครับ เอาแล้วครับลูกนี้ อะไรลูก เอาอะไรฮะเอาอะไรลูกโค้กไม่มีครับลูก นะครับไม่มีครับ เอาแล้วฮะบอลจังหวะนี้ครับ ยังได้เป็นลูกฟรีคิกครับ บอลยังอยู่ที่ทางด้านสารต้น ครับ เอาละสารต้นจัดระเบียบครับ สารต้นตอกมาให้บอลยิงลูกนี้ติดครับ บอลออกข้างครับ อยากได้เป็นลูกทุ่ม ปอนณัฐวุฒิ สั่งมาลูกนี้ครับแม่ทำบอลหลุดออกไปเองครับธงชัยครับสิงห์โลยฮะ แล้วทุ่มไล่เส้นมาครับจังหวะนี้อะไรลงแป๊บเดียวใช้สเปรย์ อ๋อนึกว่าพี่ใช้ ไปครับบอลยังอยู่ที่ธนชเอิร์ธนะผู้สามประตูตัวน้อย อย่างได้ธงชัย แล้วแตะมาครับวัชชาลินลูกนี้ใส่ซ้ายครับโด่งข้างคานครับวัชริน ไปกันต่อนะครับบอลยังที่ทางด้านเลเส้นของซ้ายครับอาจารย์ก๊อฟยัดมาชะอ้นกระโดดมาแล้วแตะมาที่ทางด้านเอาละครับน้อยโหน่งสุดตีนแล้วก็อ้นแปะลูกนี้เรียบร้อยฮะ ง่ายๆครับนิ่มๆเอาละบอลณัฐวุฒิออกเลยนะ ไปกันต่อนะครับประธานเอออกมาแล้วฮะ ลูกนี้ เกมดีขึ้นประธานเอออกมาแล้วเกมดีขึ้น ขยับซ้าย โป๊ะ ลูกนี้โป๊ะลูกนี้ไม่ได้ฮะ